กินดิบเจ้าของก็เช็คเองตัว เออ
เข้มได้หล่ะ มันสิได้นอน
เป็นไง
ไหว
ปรุงเองแซ่บเองเอาตัว แบ่งไปครัวที่นี่
โน่ สิแบ่งให้แม่เฮ็ดเตรียมไว้
หมูครัวเนื้อเนื้อกับหมูคนละอย่างกัน
เข้มบ่
เจ้ากินหมดบ่
เข้มบ่จังได๋บ่ทันจิ้ม
บ่มันเสียดายนี่แม่แพ้เอ็นที่ค่อยทิ่มแหม
บุ้ย
นี่แหมที่สิตักใส่จักหน่อยหรอกครัว
แม่
ให้
เข้มบ่แม่
กลัวแม่สิกลัวให้
แม่สุกเออ เนี่ยเอาบ่ต้องใส่หลายดอก
พอแล้ว
เดี๋ยวใส่ได้เนี่ยเอาไหม
เอาดีไปเพิ่นกินบ่ต้องใส่หลายดอกแม่
เอาจำเนี่ยเนาะ
แม่เนี่ยส่ำนั่นล่ะให้ที่เหลือให้แพ้เรากับอันจอยเพิ่นกินเพิ่นมักกินดิบ
แม่ก็คือกันเนี่ยนะ
<laughs>
เอาลงละแม่
แม่ก็มักคือกันติ
แม่ไปแม่ไปตายเลย
สายซะให้ดูแล้วรู้หน่อย
เออ มีคนสงสัยว่าแขนในแพ้เป็นหยังมีปานแดงๆคนน่ะเบิ่งดีๆเลยพี่น้องนี่ เอาเบิ่งเอาคักๆนี่คือหยังครับนี่คือแขนเราน่ะบ่แม่นคาราบาวเด้อ <laughs> เสียงอิสานนะครับเออหายสงสัยกันแล้วเนาะที่นี่
แขนจอยเดี๋ยวบัดนี้
มีบ่ล่ะ โอ้ อันนี้กับแมนที่นี่อันนี้มันหยังนี่ขนาดใดนี่
คณะอัน
โอ้
อันเนาะ
ซักพ่อนี่พ่อนี่เป็นหยังคือเถียงกันแต่กับพ่อเด้อ
อันนี้ก็ซัก
<laughs> ทางนี้เด้โอ้ทางนี้แม่ข้างหลังนี่วะ โอ้
ต้นแม่บ่ได้เอามาให้เด้อลูก
ธรรมดาตัวนี้ ที่เหลือนี่เกลื่อนตัวนี้
ขี้กาก
<laughs>
ที่เหลือขี้กาก
เอายังไปแล้ว
อาจารย์มาเอาแม่เนี่ย
นี่หยังแม่
เอาเนี่ยลูก
เอาไว้หันก้อนแม่ผมอืดผมจะกินเก่ากัน <laughs> ผม
กุหลาบแดงพอ
กุหลาบแดงเราบัดนี้
ไม่
จางว่ะ
แค่อยู่กุหลาบแดงบริกสิทธิ์ <laughs> เอาจอยกุหลาบแดงจักบาทดู
ส่ง และมอบให้แม่ชมยง ดำลงความรักไว้อะไรล่างอย่าห่างเฉา
พี่
พี่ขอฝากให้เจ้า
เออ
พี่ขอฝากให้เจ้า บัดยามเหงา ยังต่อครับ
ถามไปแพ้เบิ้ง
ยังต่อลูกเพื่อน
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเอาขึ้นเลย14 กุมภาพันธ์เลย
หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์
เออ
ดวงจิตของพี่สบาย
เอ้าแม่พูด
ดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอม
เฮ้อเฮ้อ
ซ้อมเมื่อใดที่ล้นเมื่อใดที่ล้นที่หล่นลุ่นกากฟ้า
เฮ้อ เฮ้อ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  กระต่าย
ยังปรารถนา
เฮ้อกระต่ายยังปรารถนา
ปรารถนา ยังต่อ
วันไหนจันทราสิหล่นลงพื้น <laughs> โอ้แม่สุกกับฟอน้
แล วก่อนลองก่อนล่ำบ่สอนให้กัน
เอออยู่น้ำ
นี่ฮะทำมึงเอาหยังใส่อีก
เออ เอาให้จบมันไม่จบเลยเนี่ยจบไหม
เข้ม มันหอดใส่เหรอ
ไม่สิ้นชีวี
ไม่สิ้นชีวิตของ
ขอ
นี่นะก่อน
ขอคอย ขอคล้องขอคอย
ขอคอยปลอบใจ โอ้ยจำบ่ได้
เว้ยยายเสียซื่อเป็นอันยายเสียซื่อลูกพี่เด้อเป็นลูกน้องแนวใดลำบ่ได้จังซี่
เอ้า
โอ้ยถนัดตัดใบกะเพรา
บ่
แต่ผักเนาะ
มันงานคนละงานนี่เลย
บ่ โอ้บ่แม่นคันน่ะคือจอยบันเทิงศิลป์คั่นน่ะ
แม่นเอา
งานลำงานร้อง
งานลำงานร้อง
โอ้
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
บ่ไปสืบทอดอันพ่อนิ่งหน่องแน่เนาะ
ปูตัว
สืบทอดเจตนารมณ์ปู่นิ่งหน่องแหม เป็นตลกแหม
โอ้ยตำบักหุ่งนี่คันบ่สุกเราบ่กินเด้
แม่นหยัง
บักหุ่ง
ถ้าบ่สุก
แม่น
ต้องต้มก่อนบ่
แต่แล้ว
ตายก่อนไม่ยึด
แต่บักหุ่งตำดิบเราบ่กินเด้
อืม
จอย
อย่าหันดากมาแม่
ก่อนแม่น่ะเนาะ
อย่าหันดากมา
แข้งหลุดเลยดิ
ไปไงนึง
ฮะ
จอยจอย
อีหยัง
ผู้ใหญ่บ้าน
เป็นหยัง
ญาติไม่กัน
แม่ว่าแม่นี่
ตกใจหมดผู้ใหญ่บ้านญาติไม่ติ
เออ
ญาติไม่หมอลำ
ญาติไม่กันบอย
เอ้ย
กำลังลำมันม่วนอยู่ผู้ใหญ่บ้านขึ้นไปญาติเลย
ญาติมาคากันบ้านเนี่ย
เมื่อแม่นวัยรุ่นตีกันตัวนี่
เราว่าแม่นี่
ผู้ใหญ่บ้านญาติไม่อันหมอลำ
ถุงกองเขาห้อง
โควิด3 เดือนผู้ใหญ่บ้านก็แง่นคือกัน
บ่ได้ว่า
เข้าโดนไหลไปเห็นอยู่ไสก่อนเฮือ <coughs> อยู่ซุ้มแพ้กับแม่น
อยู่จุมแพกับแม่น
บ้านอยู่อันเคลื่อนนั่นเคลื่อนอุบลราชนี่กับผู้ใหญ่บ้านจับหมู่
เออเวลาเกินบ้านวัดโคกสูงหยังเนี่ย
14 หมู่
บ่ได้เก็บกดมาโดน เอออยู่นี่เด้จอย
คากันแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านญาติไม่หมอลำบังหั่น
ไอ้แม่เจ้ากล้องเขา
ญาติไม่อ่ะ
เออบ่ได้
เดี๋ยวผมไปเอาให้
กำลังสิลำอยู่หั่นผู้ใหญ่บ้านขึ้นไปญาติไม่เลย
ผู้ใหญ่บ้านมักไม่เด้
เอ้าเพราะว่าท่านอิ่มเนาะ
บ่จบบ่แล้วเด้อันสวัสดีครับยังอันเพิ่มเติมเด้เห็นปะลูกพี่เพิ่มเติมอีก
บ่เพิ่นก็สิลืมว่าท่านจบหั่นล่ะคือว่าท่านสุดน่ะนะหมอลำกำลังโอ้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 ดึงพวดเลย เดี๋ยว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 ว่าจะเนี่ย
ฟังกันแน่จี
เออ
ขออนุญาตเพิ่มเติม
เออขออนุญาตเพิ่มเติมจะฟ้าวลำจะฟ้าวลำติ
ก่อนผู้เว้าก่อนผู้ใหญ่บ้านผู้เว้าก่อนนะฟังกันแน่ให้เว้ากูลูกก่อนแน่จึงเว้ากัน ผู้สวนก็ย่านแต่บ่ได้สวน
โอ้ใหม่นี่นี่
มันใหม่ใบตอง
บ่ไม้บ่ไม้เจ้าออกไกลหลาย
บ่สู้ว่ะ
เดี๋ยวไปตีมันดูเอาไว้คนละแจถือแล้ว
ถือบ่
ถนัดที่สุดคือเพลงไหน
อันนี้ก่อน
เพลงที่ลำร้องแล้วถนัดมักที่สุดคือเพลงหยัง
ผู้สาวของอาย
เพลงหยังเพลงลูกแพรบ่
แม่น
แต่ว่ารูปแสง
ตะวันโอบแสงกอดพื้นนาฟ้าไกลสีคำ
มาเหนียวแท้
อ๋อร้องจบบ่นี่เพลงนี้ร้องจบบ่
ต้องเลยครึ่งหนึงบ่ทันซ้อมอีก
บ่
ครับ
ชื่อเพลงหยัง
ผู้สาวของอายอยู่ไสนะ
เอ้ย
มิวสิกนี่ไหม
แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่ซั่นน่ะ
แม่นบ่
แมวสอนมาอีก
แหมมีแต่แนวกินบัดนี้
เออ แม่มนี่
เอาไปทุบกันแล้วลูกแม่ไปทุบ
โอ้ยดาบแดง
เดี๋ยวกินคาบลังมียังแม่มันสิตัดกัน
ถ้าทุบของเล่นเถอะเอาไว้สักกัน
กูน่ะอยู่หั่นอันผัดกะหล่ำผัดหยังก็เอามาจอย
เอามา
พัดอิหยังนี่
อันนั้นส้ม
ชม
งัว
นี่อันผักกระโดน
โอ้นี่ส้มนี่ส้ม
น้องงัว
สมน้องเมียบ่มีติ
ชมตอน
มีอยู่ เพิ่นก็บอกไปเอาน้องงัวได้เด้อ
ข้าสมน้องเมียก็มีอยู่แต่ว่าต้องหาเมียให้ได้ก่อนนู่นนะ
เออแม่สุก
<laughs>
เดี๋ยวแม่ครัว
สิลองข้าวต้มบ่ก็กินข้าวก่อนเปียงค่อย
แม่น นี่ครับให้จานล้อมมันลองมึง
บ่เฮากินข้าวก่อนค่อยกินทีหลังอันนี้
อัดมึงด้วย
เป็นของหวานเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เนี่ย
เออจังค่อยกินกินข้าวก่อนกินข้าวกระลาบกินก้อยก่อน
มันมีแต่ใบตองเด้
เฮาแม่หาเว้าอะไร
กินแซ่บกินนัว
เออจังเคยขนมเจียนเอาไว้สิกินอยู่บ่ได้ใส่ถุงไว้ใส่หั่นล่ะ
ข้าวปุ้น ความหยังนี่หมู
เอางานบุญบ่งานแต่งานบุญบ่
แม่นครับ
น้ำยาน้ำยา
เฮ็ดก็ได้บุญน้ำยาข้าวปุ้น
น้ำยานุ่มเส้นนี่น้ำยาข้าวปุ้นนี่
ปลาหยังบุ
อันน่ะไว้หั่นละ
โอ้ปวดปวดจังครับ
โอ้หอมเถอะ หอมหวนหวนเลยหอมหวนเลยจอย
หอมห่วยเลยสิ มีคนแม่หาผักที่อีกก็หลันก็มันนี่ผักที่สองอัน
เอาจานคุ้มเลยคุ้มสิ
นั่นบ่
คุ้มหลงหงายบับเลยไหม จอยก็นำมือดัน
พอได้อยู่
จะบืบหลุดไหม
เออ
ไป
ไปใส่
ใส่กับไปโอ้หอมหมูอีหลี
เข้าในบ้าน
หมูดีว่ะ
นั่น
ไป
หอม
ดูเขาก้อยก่อนดู
โอ้ จังแม่นมาพวดแล้วเนาะอัน บ่ฮู้จักหลับจักนอนนี่
ยัง
แมงวัน
เป็น2 วัน
เอาเริ่ม
มากกันได้ก็กินอันนั้นละ
มากันได้กินอันนั้นมันบ่อึดดอกแนวกินนั่น
งาน
เอเล่อยู่
เอา เอเล่อยู่
อีหลีมา
เอเล่อยู่
มาเข้ามาเข้ามา
เอาข้าวต้มจังเอาออกไปสักเกิน เอา
เหลี่ยมๆเจ้าไปใส่โอ้นี่ นั่นใส่ถ้วยเรื่องมันเออใส่ถ้วยนะใส่รถ
อันนี้ใช่หยังเนี่ย
บ่ใส่หยังรถครับใส่ใส่เขาใส่เขาจุกเขา
จานใส่ซ้อน
เอา
ปั่นเอาก็ได้เขา
จบไหมฮะ
ก็บ่ยากเด้เอา
มีแต่แนวเด็ดๆเลยแหละ
เอาลูก
เด็ดสลัดตีเลยแหละนะ
เดี๋ยวไปเอา
เอากินที่ไหนกิน
ฉันมาเมียมาเขาตังไว้คนละอย่ามาหาไอ้จอย
เอา
แกะแกะ
ให้หมอละ
แมงวันเขาบ้านดิ
เอาเขาไปทั้งคุณเฮ้ยโอ้ยจอยเอาเขา
มันบินเขาในบ้าน
มันมีบุญ
ไปทั้งแม่
มันมีบุญอยู่บ้านนั่นแมงวันไปพุ่นหมดแล้ว
เขาในบ้านหมดแล้ว
จนแม่ได้ถามกินเขาเนาะ แม่เจ้ากินเขาอยู่บ่นี่ คือว่าอันสันเราไห้เด้อเนาะ
แม่คือสิกินนี่เลย
กินเมื่อดีพาน้องไปเรียนวัด
ป่านลงไปนอนแช่น้ำไป
ไปบ่ได้แล้วแม่จุก
เอาลูก
แม่จุกท้องน่ะ
เอาเขาไปแม่นบอก
เอาแล้วพี่น้องที่ไหนได้ พุ่น
รูปน้ำมันนั่นนี่
มาเห็นไหม
หมก ผักข้าวเหนียว
เอานี่
แจ่วปลาแดก
ก้อย ก้อย
ก้อย สม
ผม
ข้าวต้ม
กระเทียมหัวหอมแดง
เจียวบอง
แจ่วบองนะครับ
ข้าวปุ้น เอาออกแม่พักกระโดน
ผัก ข้าวปุ้นก็มี ครับ มื้อนี้มากินข้าวไฮ่ข้าวนา
เจ้าอย่ากินน้อย เขาแฮงตามศรัทธานั่นน่ะ
นั่นกินได้หลาย
เรียบร้อยเลยพุ้นน่ะ
แม่นหยังล่ะ
แข แข
โอ้ จะลงเด้อ จอย
ผมเลี้ยงแขตัวครับ
ได้ก่อน
แข
แขอีหยัง แขข้างแหย่
โอ้ย
แม่นหยังอะ
นี่ล่ะวิธี
<laughs>
ยำแล้วเนี่ย ผมมีเนี่ย ยำเนี่ย มันก็เลยรู้สึก
ง่ายง่ายง่ายจิ้มแจ่วอ่ะ
บ่มี
ผัก ผัก โอ้ย
แม่นหยังอะ
บ่
คือว่าเอาอะ
ป้อกระโดนเนี่ย เขาเอิ้น
แต่ล้อมกินเป็นบ่เนี่ย
ป้อกระโดน
กินเป็น กินเป็นหมดซุอย่างแหละ
ว่างไว้นี่เด้อ
เอาละ เอาไว้นั่นละครับ เออ
เขาเจ้ากินเป็นยุ่นบ่
ก็บ่ใครกินข้าววันใด
กินบ่เป็นบ่ บ่ต้องกิน
ครับ ก็อิ่มแล้วล่ะ เอ้า หิวแล้ว
นั่งมึง นั่งมึง
เบิ่งมา โอ้ย
อิ่มไว้ก็หิวไว้ดอก
หมกลาบครับ
นี่หมกลาบ เอากิน
หมกลาบ ดอกกระโดนตัวนั้น
โอ้ย หาเว้า
ดอกมันแหม
ดอกมัน
หอมจ้ะ กินได้บ่เนี่ย
บ่ต้องทาเด้อแป้ง เอาดอกกระโดนไปฮุกน้ำตัว
<laughs>
คันหอมหลายคัน
ตายบ่เนี่ย
ห่วย เพิ่นกำลังเฮ็ดงานต่ออยู่เนี่ย หมู่ใส่ต่อกันไปเลย
สมุนไพรเด้อ
แม่นบ่
ผมเลี้ยงไว้
เราไปเอาเนื้อไว้ใส่จ่อย
มันนั้นใส่ มันเข้าไปเอาน่ะ มันเข้าไปซื้อไหม บึงเอียงก่อน บึง
สงสาร
ห้องกลางเนาะ
ค่อยกิน ค่อยกิน
ใจของหอมนะ
เอาเลย
หอมแก้ม หอมหยัง
หอมแก้ม
นี่กระเทียม
เดี๋ยวเด้อ
เออ ถึงแล้ว ถึงแล้ว นี่แหละ
กระเทียมเทศมันเหมือน ก็เลยบ่ได้เอามา
โอ้ย เอาไปบักหลาย
เนี่ย เอามากินแซ่บ แม่ยินไว้นั่น
ยินแน่ผมเดี๋ยวนี้
ธรรมชาติ
กินให้แล้วนะมันเสีย โอ้ย คิดพ้อเด้ พ่อไปหน้าเด้บัดซ้ำเนี่ย
ข้าวซอยสีแซ่บแซ่บเนาะ ก็เป็นเรื่องใหม่เนาะ
ผัด คุณผัดเหรอ
ก็กินเหล้ามาลุกคนตาน้ำให้แม่นะ เจ้าก็แม่ที่ใส่หรอก
แต่เกียนสวยๆ จังสิแม่ แม่ก็ไปส่งสวยๆ บ้านได้อัน บ้านงานนะ ผัดหมูอยู่บ้านงาน แซ่บ
แซ่บคักติ
ไม่ใช่เรื่องเราเฮ็ดไว้ เอาไปสาวจอย สาวจอยนี่เด้อสันนี่
รถถือเลขรถถือจ้างลูกแพรมาลำ 5,000 ค่ะ
วันที่ 13 ติ เสริมดวงติ
แม่เฒ่าถือเลขที่จ้างลูกเขย
เอามา
พวกมันเอาไปแล้วสิเงินจำเราเลย
กินแล้ว
กินเบิดแล้ว
ได้ปะ
บ่แซ่บดอก เป็นขมอำลำคือเคี่ยวกับห่อเหรอจะกินผัก
เจ้าแม่
บ่เข้ามาขมเลย
เป็นคือฮีพีบเลยเนี่ย
แซ่บเนาะ แล้วสิบังยังก่อน
บังมัด
อยากจะพูดเห็นหูแล้วเนี่ย
มัดยัง
มัดไก่มัดหมา
คนไตบ่
มีสลามนะ
อืม
มันก็ได้เมียอยู่บ้านโนนบมเนี่ย
เรามาขายกินอ่ะ
ครับ ก็กินขายก็จะแดงที่เฮามาแต่ใส่เฮามาซื้อเราน่ะ
อืม
เฮาไปเอาฝุ่นติ
มันเป็นหยังพัดรวมอาจารย์ อ้อมบ่แม่
เขาไปถามเพิ่นบ่
ผู้ถามมาได้
เอาใส่ถุงไปนั่น
กินบ่เห็น
ก็ไปถามให้มันอ้อมมันหยังมันเนี่ย
เหลืออยู่ขวดหนึง
เอาบ่แซ่บ
บอกผมบอก แน่นท้องกินมื้อนั้นก็แน่นท้อง
กินมันเทิงสวย
ปาดออกช่องไหนมันนั่น
นั่นบ่
ครับ
แซ่บเลย
กินแต่จีนหลายจนข่อยอยู่ในห้องโบ้แล้ว
ดีอะไรได้กินปิ้น บอกว่าเอาเลือดมาให้แน่สิเอาไปให้หมาดำ
โอ้ทางมือผมเอาไปที่ถิ่ม เลียด เอาไป ขยายไปถิ่ม
ซื้อกินดีด้วยบ้านเฮาก็ได้
ยง
เจ้านี่ร่างหนึ่งมาซื้อมา
โอ้ขมว่ะ
ลาบชูเป็นไงจ๊ะ
มันเหมือนมกไว้ด้วยเนี่ย
ที่ตู้ก็ได้
กินได้อีก
บูด
บ่บูดบ่บูด
ไม่ยัง
ลาบ
ตู้เย็นเนี่ย
ถ้าตู้เย็นนี่แหละ
ตู้เย็นบ่บูด
ตู้เย็นว่ามีจ้ะ
เจ็บบ่จานร่อม เจ็บบ่
ฝีมือจ่อยอยู่แล้ว
บ่กินก็ตายเลย
มัน
ติดคุกเขาไปกินแซ่บคือเฮาดอก
แม่นบ่
แม่นบ่ซั่น
<laughs> อันมือไหนสิตอบว่าแมนครับนี่น้ำเทียเลยวะ
พูดรวมไป
ถ้าเขาย้อนถามว่าแมนบ่ล่ะแมนบ่สั่นครับ เขาถามฉันนี่แหละเขาถามคำตอบต้องตอบเพราะว่าแมนครับตัว
อาจารย์
ฮะ
เตรียมตัวไว้ ต่อไปเฮาสิคือพม่าได้บัด
แมน
กำลังแล้วเด้ พม่าเขาลบได้บัดนี้
เขาไล่ยิ่งจ้ะ
มึงเห็นจิตไปในแป้งยังตาทะลุบ่
โอ้ยผมท่านเด็กเมืองผมไปเฮ็ดเวียกผมเมียยังมาแรง
ขึ้นเลย
จักมึงหันว่า20 บาทเนาะ
อย่าง
บ่ได้เอาไป
ครับผม มัดหนึ่งได้20 บาท
มันเท่าไหร่
มัดละโล
มาละโล
ครับ
โล20
20 บาท หามาจากบาทเนาะ
อันละร้อยจ้ะ
นั่นแหละ
อันนี้
เผ็ดอ่ะ
โอ้ กำลังแสบกำลังนวดเลยพี่น้องจอยมันเทิงชิ้นนี่สุดยอดเลย มาแต่มาเนี่ย
เผ็ด
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเด้อนี่ ถ้าคิดฮอดบ้านเฮาเห็นแนวอยู่แนวกินแล้วคิดฮอดบ้านกะ มาบ้านซะครับ
เด้อ
ข้าวต้มก็มีครับ เออ
ผู้ได้มัก
อืม
จอยเป็นเส้นกินเนี่ย
ครับ
แน่นจริง
นั่น <laughs> ปานข้าวต้มมัดดิ
ๆแม่น
เนื้อ
ติดกันนี่แหละ
เอออันนั้นแล้ว
คำคมหลาย
เออคำคมหลาย เอาแค่นี้แหละพี่น้องครับ